ป่วยหนักถึงขั้นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ พระเอกอุกาฟ้าเหลือง ลูกสาวยอดกตัญญู ดูแลสุดชีวิต บั้นปลายชีวิตคนเราไม่แน่นอน ตอนหนุ่มสาวเราอาจเห็นเขาและเธออยู่ในเรือนร่างหน้าตาที่หล่อเหลาสวยซึ้งสมส่วน สัจธรรมชีวิตที่ไม่อาจเลี่ยงพ้นได้ คือการเกิดแก่เจ็บและตาย ร่างกายคือกองแห่งทุกข์ ย่อมมีวันร่วงร้างโรยราลงไป ไม่วันใดก็วันหนึ่ง เหตุผลที่ 69 STORIES นำเสนอเรื่องราวของดารานักแสดงที่ล้มป่วย หรือมีชีวิตพลิกผันไปในทางที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก็ด้วยสำนึกในความเป็นมนุษย์ด้วยกัน ว่าครั้งหนึ่ง เขาหรือเธอเหล่านี้ต่างได้มอบความสุขความบันเทิงแก่เรา ผ่านการแสดงสุดฝีมือของตน ช่วยกันได้ก็ช่วยกัน ไม่ว่าจะด้วยวิธีทางใดก็ตาม หากไม่ขัดต่อหลักศีลธรรม คือบ้านแปรเมือง เราก็พร้อมจะเป็นสื่อกลาง เป็นสะพานบุญ หรืออย่างน้อยก็นำเรื่องราวมาบอกกล่าวแก่กัน เพื่อต่อยอดและนำไปสู่การช่วยเหลือต่อไป เราจะดูแลกันครับ พระเอกหน้าหวานอีกคนของวงการท่านนี้ เป็นน้องในวงการมายาของสรพงษ์ชาตรี พระเอกศิลปินแห่งชาติ ผู้เพิ่งล่วงลับไป เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมา ทั้งเขาและสรพงษ์ชาตรี ใช้นามสกุลร่วมกัน ต่างเป็นเด็กปั้นค่ายละโวภาพยนตร์ เป็นเด็กปั้นของท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ได้เล่นหนังดีมีคุณภาพตามมาตรฐานของท่านมุ้ย จนแจ้งเกิดโด่งดังเป็นพลุแตกทั้งสองคน สรพงษ์ชาตรีมีผลงานต่อเนื่องจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ส่วนน้องชายร่วมวงการมายาของเขาคนนี้ กลับเลือกถอนตัวออกจากวงการ ที่ตัวเองกำลังมีชื่อเสียงโด่งดัง มาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ทุ่มเทเลี้ยงดูลูกสาวคนเดียวสุดชีวิต เลิกอาชีพนักแสดงไปเป็นพนักงานเงินเดือนของโรงแรมแห่งหนึ่ง อย่างไม่คิดน้อยเนื้อต่ำใจหรืออายใคร จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาล้มป่วยลง ขนาดไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วชีวิตของเขากับลูกสาวจะอยู่กันต่อไปอย่างไร ติดตามได้ในย้อนรอยเส้นทางชีวิตของสุดยอดคุณพ่อดารานักแสดงท่านนี้ ยมนาชาตรี ยมนาชาตรีมีชื่อเล่นว่าซัม มีชื่อจริงว่าสุเมธเพชรยาหน เรามีข้อมูลแต่เพียงว่าเขาเกิดปี 2498 ในครอบครัวมุสลิม ปี 2522 เขาอายุ 24 ปี เริ่มมีผลงานครั้งแรกเป็นละครโทรทัศน์ เรื่องขมิ้นกับปูน และหนวิชัยคาวี ทางช่องเจ็ดสี ต่อด้วยปี 2523 มีเรื่องสางเขียวทโมนไพรออกอากาศทางช่องเจ็ดสีเช่นกัน และในปีเดียวกันก่อนจะพลัดจับผลูได้รับการทาบทามจากท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลให้มาเล่นหนังเรื่องแรกในชีวิตคือเรื่องอุกาฟ้าเหลืองหนังจากทางค่ายสามมงคลฟิล์มหนังที่ทุ่มทุนสร้างกว่า5 ล้านบาทว่ากันว่าเป็นหนังที่สมบูรณ์แบบทั้งภาพและเสียงถ่ายทำในระบบ Sound on Film ขนาดมีรางวัลการันตีคุณภาพหลายรางวัลจากหลายสถาบัน ยมนาชาตรีมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักทั้งหนังและละครโทรทัศน์โดยเฉพาะละครจักรวงทางช่องเจ็ดสีเขาเล่นได้ดีจนได้รับรางวัลเมขลาผู้แสดงประกอบชายและครสนับสนุนนิยายพื้นบ้านดีเด่นประจำปี 2534 จากละครเรื่องเจ้าหญิงอัศวิน หลังเลิกกับภรรยานอกวงการขณะที่ลูกสาวยังจำความไม่ได้ด้วยซ้ำเขาตัดสินใจลาออกจากโลกมายาหันหลังให้กับวงการบันเทิงไปทำงานที่โรงแรมแมนดารินแถวสามย่านเพื่อทุ่มเทเลี้ยงลูกสาวคนเดียวของตนสุดกำลังชีวิตเป็นไปอย่างราบรื่นได้ไม่นานซัมยมนาก็ล้มป่วยลงด้วยโรคหลอดเลือดสมองตีบกลายเป็นคนพิการเดินไม่ได้นานกว่า10 ปีแล้วในความเคราะห์ร้ายหนนี้ยังมีความเคราะห์ดีอยู่บ้างเขาจะมีคนส่งเสียเลี้ยงดูไม่ห่าง นั่นก็คือลูกสาวของเขาเอง ชื่อน้องดาสุวิดาเพชรยาหน แม้เธอเป็นสาวรูปร่างหน้าตาดีพ่อรับยีนเต็มๆมาจากผู้เป็นพ่อแต่เธอก็ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงหรือเป็นนักแสดงใดๆเป็นแต่เพียงพนักงานบริษัทตำแหน่งเล็กๆกินเงินเดือนเท่านั้นซึ่งแต่ละเดือนของเธอต้องแบ่งมาเป็นค่าใช้จ่ายให้กับสถานดูแลผู้ป่วยที่ช่วยดูแลพ่อของเธอยมนาชาตรียึดชีวิตเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวตั้งแต่ลูกสาวยังจำความไม่ได้จนโซ่ทองคล้องใจของเขาเส้นนี้เติบโตเป็นสาวและไม่เคยเห็นหน้าแม่แม้สักครั้งเดียวเพราะแม่ไม่เคยมาสนใจอีกเลยตั้งแต่เลิกกับพ่อไปแต่ผู้เป็นพ่อมีความรักที่ยิ่งใหญ่เขาเห็นว่าอาชีพดารานักแสดงนั้นทำงานไม่เป็นเวล่ำเวลาไม่สามารถดูแลลูกสาวตัวเล็กๆได้เขาจึงตัดสินใจออกจากวงการบันเทิงหันหลังให้กับโลกมายามาเลี้ยงดูลูกสาวขณะชื่อเสียงกำลังโด่งดังอย่างไม่ฟังคำทัดทานของใคร ความเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ทุ่มเทดูแลกันและกันสองพ่อลูกจึงสนิทสนมผูกพันกันอย่างกับเงาตามตัวร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาสองคนพ่อลูก แต่คราวเคราะห์ก็มาเยือนยมนาชาตรีซึ่งปัจจุบันอายุ67 ปีทั้งที่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่กลับเป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบกลายเป็นคนพิการโดยฉับพลันเป็นฝ่ายให้ลูกสาวเลี้ยงดูแทนโดยลูกน้องดาด้าชี้ว่าพ่อมักมีความเครียดและไม่ชอบออกกำลังกายทั้งยังชอบทานของทอดของมันคนที่ร่างกายปกติดีทุกอย่างจึงล้มคลืนลงฉับพลันกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงชั่วข้ามคืนหรืออย่างดีก็เพียงลุกนั่งรถเข็น ไม่มีทางรักษาให้หายขาด แม้แก่ตัวลงก็มีอาการโรคอัลไซเมอร์ หลงหลงลืมลืมเข้ามารุมเร้าอีก แต่ยมนาชาตรียังถือว่ามีบุญ มีอภิชาตบุตร คือลูกสาวคนเดียวคนนี้ ดูแลเขาอย่างใกล้ชิดไม่ทิ้งหายไปไหน เหมือนหลายครอบครัวในประเทศนี้ เรื่องราวของยมนาชาตรีกับลูกสาวคนสวยยอดกตัญญู จึงเป็นความงดงามของจิตใจมนุษย์ที่นับวันจะหาได้ยากขึ้นในยุคปัจจุบัน ทางพระพุทธศาสนา ในมงคล 38 ประการ มีข้อหนึ่งที่ถือเป็นอีกสุดยอดมงคลชีวิต นั่นก็คือข้อที่ 11 ที่กล่าวไว้ว่า มาตาปิตุอุปัฏฐานัง การบำรุงบิดามารดาเป็นมงคลอย่างยิ่ง ขอให้ทั้งสองพ่อลูกผ่านพ้นคืนวันไปอย่างราบรื่น และมีความสุข บุญรักษา ธรรมะคุ้มครองครับ